สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องหนูสิสวยมากินข้าวจ้า <laughs> หนูซุปหน่อไม้แล้วเมื่อกี้นี่ แล้วก็มีหมากอะไรดีแล้วก็มีสะเดาเหลือเมื่อวานนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะซุปหน่อไม้ค่อย เป็นแต่แซ่บอยู่บ่จ้ะพี่น้อง <laughs> มักกินหน่อไม้ช่วงนี้กินหน่อไม้ดูจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้หน่อไม้ได้ของโปรดจ้ะ แล้วก็มีหมากอันเซอรี่น้อยนึงแล้วก็องุ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ กินแก้คาวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าองุ่นเป็นมีเม็ดจ้ะบนแม่นหลายเม็ด แต่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง หวานดี แล้วก็มีข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียว จ้าพี่น้องก่อนหนูนะกินข้าวหนูก็ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูเนาะจ้าหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า <laughs> มาจ้าพี่น้องมากินข้าวหนูค่อยใช้มือเลยเพิ่งอาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ หน่อไม้ของโปรดจ้ะ <laughs> แรดิชกรอบขนาดพี่น้อง มักกินหน่อไม้พี่น้อง <laughs> กินแต่น้อยๆจนติดจ้ะพี่น้องพอใหญ่มาแล้วติดเลย พี่น้อง ค่อยกัดนิ้วเจ้าของ <laughs> ตื่นยุบเลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินเยอะๆผัก <laughs> ค่อยกินข้าวมื้อละสองรอบนึงเนี่ยพี่น้องไง ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงจ้ะ กินอีกรอบกะตอนแลง ตอนแลงบ่ได้กินข้าวได้บัดนี้ กินแล้วนอนบ่อยากกินข้าวพี่น้องก็จะกินอันก๋วยเตี๋ยว มื้อเช้าก็กินยำมื้อเช้าก็กินส้มตำไปสิค่ะ มื้อเช้าก็กินขนมจีน คือสิบ่ชอบกินอิหยังมันหนักๆท้องอะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานเนาะก็เลยแบบ กินข้าวสาย แต่เฮ็ดงานนี่ก็กินข้าวเช้าเที่ยงแลงนี่แหละจ้ะ เลิกงานก็กินอีกรอบนึง เพราะว่าเฮ็ดงานมันก็เมื่อยเนาะอันนี้เราอยู่ซื่อๆพี่น้อง อยู่เรือน บ่ได้ใช้พลังงานอิหยังหลาย <laughs> ซุปหน่อไม้ก็บ่ได้ใส่อันใบยะนางเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีใส่ ซุปใส่ปลาจ้ะ แต่ก็แซ่บพี่น้อง อืม ลืมใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ลืมค่อยกินซิอิ่มแล้วค่อยกึดสวด <laughs> ค่อยลืมใส่ข้าวคั่ว <laughs> นั่นเพราะว่ามันบ่บ่หอม แต่ค่อยก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินคำนี้ก็อิ่มแล้วค่อยจะกินผลไม้ กินผู้เดียวอาหารจานเดียว กินแล้วกัน แล้วนะพี่น้อง ถ้ากินอาหารหลายอย่างแห้งสิบ่หมดขนาดอาหารจานเดียวยังบ่หมดเลยเบิ่งแหม ยังอยู่เด่นซุปหน่อไม้นี่ เดี๋ยวยากอีกยังกินอีก <laughs> กินดิน หนูมากินจ้ะหน่อไม้ อิ่มแล้วจ้ะ อย่างน้อยนึงไว้กินดินจ้ะ มันบนบ่เสียบ่หยังบ่พูดพี่น้อง แล้วค่อยมากินอีก <laughs> กินดินนะพี่น้องมักมักกินหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ <laughs> ตำ ตำป่าใส่หน่อไม้กินเมื่อพี่น้องคนมักคำว่าหน่อไม้คนกินได้เมื่อคนมักกิน นี่จ้ะพี่น้องเป็นผลไม้ลงไป เป็นแก้ขาว คนมักกินมักเจอรี่ น้ำมันไหลพี่น้อง แต่ก็แล้วแต่คนมากเนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลยำนะ <laughs> เนื้อมันไหลเนี่ย อันนี้กล่องโลโลเลยพี่น้อง โลนึงจ้ะ ยี่สิบโคน กินบ่หมดเที่ย อันนี้สามมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> ค่อยกินบ่หมดจักเที่ย มันเป็นองุ่นมีเม็ดพี่น้องมันไร้เม็ด แต่ก็ หวานจ้ะก็คือแบบหวานธรรมชาติพี่น้อง เปรี้ยวอมหวาน หน้าฮ้อนผลไม้ถูก ที่เบิ่งโลนึงยี่สิบโคนนึงเนาะ เกลือรี่ก็กล่องละยี่สิบ ห้าร้อยกรัมจ้ะ ลังเรียกก็ยี่สิบห้า เกลือรี่อ่ะ ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยเจ็บนิ้วค่อยกัดนิ้วมือเจ้าของนิ้วนี่ เจ็บเลย <laughs> ปวดมุมมุ จ้าพี่น้องคลิปนี้หนูก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย